แก้ปัญหาค่าส่วนต่างพัสดุโดยฟังก์ชันอัปโหลดรูปภาพจาก mysave ขั้นตอนแรกให้คุณตั้งค่าการถ่ายภาพพัสดุแย้งค่าส่วนต่างที่เมนูโปรไฟล์ของฉัน จากนั้นเลือกที่แถบตั้งค่าการถ่ายรูปพัสดุ กดปุ่มแก้ไขรายการ เลือกเปิดใช้งานฟังก์ชันถ่ายรูป และเลือกจำนวนรูปภาพที่สามารถถ่ายได้ต่อพัสดุเป็น 5 รูป เรียบร้อยแล้วกดปุ่มเครื่องหมายถูกด้านบนได้เลยค่ะ วิธีการใช้งานฟังก์ชันอัปโหลดรูปภาพ จะสามารถใช้ได้ขณะสร้างออเดอร์พัสดุ เมื่อกรอกรายละเอียดผู้รับ ผู้ส่ง และรายละเอียดพัสดุแล้ว สามารถกดที่ปุ่มอัปโหลดรูปภาพ เพื่อกดถ่ายรูปพัสดุของคุณจำนวน 5 รูป ดังนี้ 1. ภาพขณะชั่งน้ำหนักพัสดุ 2. ภาพขณะวัดด้านกว้างพัสดุ 3. ภาพขณะวัดด้านยาวพัสดุ 4. ภาพขณะวัดด้านสูงพัสดุ 5. ภาพใบปะหน้าพัสดุ ซึ่งภาพนี้สามารถรอปริ้นใบปะหน้าแปะกล่องพัสดุก่อน และจึงกลับมาถ่ายอีกครั้งได้ค่ะ ข้อสำคัญขณะถ่ายรูปคือ การถ่ายให้เห็นตัวเลขชัดเจน เพื่อเป็นหลักฐานยืนยันว่าท่านชั่งและวัดพัสดุถูกต้องตามความจริงนะคะ หลังจากถ่ายรูปครบแล้ว กดที่ปุ่มยืนยันอัปโหลดได้เลย รูปภาพที่แนบไปนี้จะบันทึกเข้าสู่ระบบ หากมีแจ้งเตือนค่าส่วนต่าง ท่านสามารถกดแย้งได้ทันทีโดยไม่ต้องแนบรูปหลักฐานซ้ำ ประหยัดทั้งเนื้อที่และเวลา ทำแบบนี้หมดปัญหาค่าส่วนต่างแน่นอนค่ะ mysave เซฟสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อคุณ